ช่างอ๊อฟก็ได้ส่งของมาให้นะครับ ใส่แล้วโคตรสวยเลยนะครับทุกคน น็อตเครื่องก็ใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ3ตัวนะครับ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิอีกแล้วนะครับ ช่างอ๊อฟก็ได้ส่งของมาให้นะครับ ผมก็ได้แกะดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นน็อตพอสนะครับ ที่ช่างอ๊อฟส่งมาให้นะครับ ช่างอ๊อฟเลิงนกทานะครับ ก็ต้องขอบคุณช่างอ๊อฟด้วยนะครับ
Okay.
ที่ส่งน็อตสวยๆมาให้ใส่นะครับ ก็จะมี น็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ น็อตปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ มีเพลาหน้านะครับ แล้วก็จะมีมือลิงข้างหน้านะครับ ก็จะมีน็อตครอบเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีน็อตเครื่องตรงนี้นะครับน็อตคุมเครื่อง3ตัวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ออฟซ่าเลิงนกทานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะร้านช่างออฟไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากได้อะไหล่รถเชงนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ อะไหล่รถเชงนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ อะไหล่แต่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใส่ให้ดูนะครับ เมื่อวานผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ผมได้ทำคลิปไปแค่นิดเดียวนะครับ ใส่น็อต เครื่องนะครับ ได้แค่ข้างเดียวนะครับ ช่างศักดิ์ทักมาบอกให้ไปสักลายก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำต่อนะครับ ใส่ข้างนี้ต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ เมื่อวานผมได้ใส่น็อตข้างนี้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ โคตรสวยครับทุกคน น็อตพอสนะครับ นี่ถ้าใครสนใจนะครับ ทักไปหาช่างออฟได้เลยนะครับ นี่นะครับ ออฟซ่าเลิงนกทานะครับ เดี๋ยวผมแปะ ร้านช่างออฟไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ น็อตเครื่องให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ให้ดูเลยนะครับ ก็จะมาใส่น็อตเครื่องก่อนนะครับ ใส่ฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูเลยนะครับ
แล้วก็จะขันน็อตออกเลยนะครับ ก็จะใส่ไปทีละตัวนะครับ ก็ค่อยๆใส่นะครับ ขันแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันเป็นรอยนะครับ ขันไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ กลัวมันขาดนะครับ ก็ต้องขันตึงๆพอนะครับ ขันตึงมือพอนะครับ
ด้วยเหตุผลอายมันคนจน
อย่าลึกมาก
เจ้าคงบ่สนและบ่อยากวน ยอมจำนวนเพราะอายบ่คงสนไอ้คนธรรมดาที่บ่มีปัญญา จะซื้อนางมาไว้มาครอบครองบ่มีเงินคำและบ่มีแหวนทองไอ้ก็คง
กลัวมันเป็นรอยนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ
เพิ่งพาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่
เดี๋ยวก็จะใส่ข้างบนก่อนนะครับ
น้องคนดีก็คงบ่มีวันที่จะมาสนใจบ่ว่าอ้ายมันมีแต่หัวใจและบ่มีคนใดเข้ามาสนก็ย้อนว่าอ้ายมันจนและบ่มีไผสนอยากให้น้องเห็นใจในหน้ามนอยากเป็นคนของใจของใครสักคนแต่มันติดที่อ้ายบ่มีใครสนจนบ่มีคนสนใจก็เลยต้องสนแบบนี้ไปในหัวใจห้องในยังว่างยังมีไผจักคนมานั่งข้างทางสิได้บ่น้อยลาเอ้ยคำนางแก้มแดงสายตาแย่งใจเจ้าผู้งามเป็นลูกผู้ใดมาเป็นลูกไผแม่ใด
จะให้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูตอนใส่เสร็จเลยนะครับโอเคครับ
คนงามคงบ่สนอ้ายมันคนบ้านนอกอ้ายบ่ได้มาหลอกเจ้าดอกอีนางเอ้ย โอ้เด้เจ้าคือเป็นตาแพงมื้อใดอ้ายสิได้แต่งเพราะอ้ายต้องได้ไปซื้อแฮงเพื่อเก็บเงินมาวางแต่งแก้มแดงๆของน้องเฮ็ดอ้ายต้องใจละลาย อ้ายหลงมักหลงฮักแต่เจ้าจนใจจะวายอ้อ ฮักแท้เด้โอ้น้องอ้ายสิได้จับจองมาแต่งดองอ้ายสิเฮ็ดบัตรเชิญมาใส่ซองสิเป็นจั่งใดก็ต้องลองโอ้ละนออีนางถ้าอ้ายสิบ่รอ
น็อตมันเหลือ 2ตัวนะครับ นี่นะครับ
ถ้าเจ้าที่ฮักก็คง
น็อตมันเหลือ 2ตัวนะครับไม่รู้ว่ามันใส่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ
อ้ายมันบ่
ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับ
Okay.
ตอนนี้ก็ได้ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับ โคตรสวยนะครับทุกคน
โดยเหตุผลอ้ายมันคนจนผู้สาวที่แต่งอ้ายก็
สวยมากเลยนะครับ
เสียจังใดเด่นหน้ามนเจ้าคงบ่สน
มองไกลๆก็สวยนะครับ
จำนวนเพราะอ้ายก็สู้
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ น็อตเครื่องให้ดูนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ 3 ตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่เสร็จ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่น็อตเสร็จแล้วนะครับ ใส่ครบทุกตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วโคตรสวยเลยนะครับทุกคน น็อตเครื่องก็ใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ 3 ตัวนะครับ นี่นะครับ 3 ตัว น็อตตรงนี้ก็ใส่แล้วนะครับ สวยจัดเลยครับทุกคน ก็ต้องขอบคุณช่างอ๊อฟด้วยนะครับ ที่ส่งน็อตสวยๆมาให้ใส่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูรอบๆคันนะครับ สวยจัดเลยนะครับทุกคน ก็จะมีน็อตเครื่องแล้วก็ เพลาหน้านะครับ ก็ได้ใส่แล้วนะครับ ก็น็อตเครื่องฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ โคตรสวยครับทุกคน สวยจัด ถ้าใครสนใจ น็อตสวยๆอะไรรถเชงนะครับ ทักไปหาช่างออฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นร้านช่างออฟไว้ให้นะครับ
ฐานะของอ้ายมันบ่
ออฟซ่าอะไรซิ่งนะครับ ร้านช่างออฟนะครับ
เจ้าคงบ่เหลียวบ่เจ้าเห็นอ้ายเป็น
เดี๋ยวผมแปะเฟซ ช่างออฟไว้ให้นะครับ แล้วก็ร้านช่างออฟด้วยนะครับ
ยังมีมัน
โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
เขาด้วย
โคตรสวยเลยนะครับ ทุกคนนะครับ
เขาทุกแรง
น็อตโคตรสวยนะครับ
เสียจึงได้เด่นหน้ามนเจ้าคงบ่สนและบ่อยาก
โอเคครับ
ยังจำนวน
คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ธรรมดาที่บ่มี
โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ
เป็นภาพจำลอง
รูปร่างหน้าตาก็บ่หล่ออีพ่ออี